คำเตือนคลิปนี้อย่าดูตอนดึกๆนะคะ โดยเฉพาะท้องหิว ดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟร์แจ๊สเจสพากินนะจ๊ะ วันนี้เจซี่ลงมือทำเองเลย แกงเขียวหวานไก่ กินพร้อมกับผัก มีสตอแล้วก็มีถั่วฝักยาว มาจ้ามาลงมือทานกันเลย ก่อนทานขอแนะนำใครที่กำลังจะทานแกงเขียวหวาน แนะนำว่าใส่เสื้อที่เป็นสีมืดหน่อย อย่าใส่เสื้อที่มันสีแดงเกินไป ไม่ใช่สีแดงสิ สีฉูดฉาดหรือสีขาว ไม่งั้น ได้ซักกันปวดหัวแน่เลย มา มากินกันเลย สตอ อืม อือหือเข้ากันอย่างดีเลยอ่ะ แหมแกงเขียวหวานนี่กับถั่วฝักยาวนี่มัน แมทช์กันมากๆ วิธีทำใครอยากทำเจสซี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ วิธีทำแกงเขียวหวานกับน้ำพริกแกงเขียวหวาน พริกแกงเขียวหวานไม่ใช่น้ำพริกพริกแกงเขียวหวาน เสียดายผักไม่ค่อยเยอะ มีแค่สตอกับถั่วฝักยาว มาเลเซียบางทีหาผักเยอะหาผักยากมาก อืม เอาละค่ะ ขอเวลาไปกินก่อน ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube Channel Fat Just Jess นะคะ คลิปหน้าจะพามากินอะไรอีกนั้น คลิปหน้าติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นั้นลาไปก่อนค่ะ บาย ฟู